ยักกี้ ดี ไอ วาย ช่องนี้มีสาระฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเด้อมื้อนี้ผมจะพามาจัดช่องตาราง Excel นะครับแต่ละช่องแต่ละแถวให้มีขนาดส่ำกันเฮ็ดจั่งใดนะครับ อ่าสำหรับท่านใดที่รู้แล้วเลื่อนผ่านได้เลยนะครับผมยังเชื่อว่าหลายท่านนะครับยังใช้วิธีการจัดแถวจัดคอลัมน์แบบนี้แม่นบ่ครับโดยการคลิกเมาส์ลากแต่ละช่องแบบนี้ ซึ่งจะจัดช่องกว่าจะจัดได้แต่ละแถวก็ใช้เวลาพอสมควร อ่าของผมผมจะมีวิธีการแนะนำง่ายๆนะครับให้เราเลือกช่องที่เราต้องการจะจัดช่องผมจะเลือกจากช่อง D นะครับถึงช่อง G ผมก็จะคลิกเมาส์แล้วก็ลากครอบมาแบบนี้ เสร็จแล้วให้เราเลื่อน จัดช่องแบบนี้ได้เลย เราถ้าเราต้องการจัดอ่าคอลัมน์แถวอ่าขอโทษนะครับช่อง I ถึงช่อง K นะครับให้มีซ้ำกันกับ แถวด้านหน้าเฮ็ดจั่งใดให้เรากดปุ่ม Control ค้างที่คีย์บอร์ดนะครับเสร็จแล้วให้เราคลิกเลือกช่องที่เราจะจัดแบบนี้ แล้วเราเลื่อนช่องได้เลยเห็นบ่ครับจากแถวด้านหน้าและด้านหลังสิมีขนาดซ้ำกัน เราอีกอย่างหนึ่งนะครับแถวด้านนอนคอลัมน์แถวด้านนอนนี่ของเราเห็นบ่ครับมันจะเป็นแถวที่บ่ซ้ำกันเฮ็ดจั่งใดนะครับเหมือนกันครับคลิกลากนะครับจึงผมต้องการจัดจากช่องสามถึงช่องยี่สิบห้าผมก็จะลากครอบลงมาแบบนี้เสร็จแล้วเราก็เลื่อนจัดช่องได้เลยเห็นบ่ครับซ้ำกันหมดถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยครับเด้อขอบคุณสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ